สวัสดีครับ การเรียนไม่จำเป็นจะต้องเรียนกันอยู่แค่ในห้องตามหนังสือ การที่เด็กได้เรียนและลงมือปฏิบัติจริง นั่นคือการฝึกให้เขามีความรู้ที่ยั่งยืน เขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมฝอยทอง ในสิ่งที่เด็กเขาอยากเรียนรู้ อยากจะทำ อยากจะลองปฏิบัติ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชราใจแจ้ง วันนี้จะมานำเสนอขนมฝอยทองในชุมนุมห้องเรียนป.5 ห้องครัวป.5 ค่ะ นี่คือที่แยกไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ
ครับ present เลยครับทำยังไงเอ่ยขั้นตอน
ต้องพยายามไม่ให้ไข่แดงแตกค่ะ แล้วก็ต้องทำให้ดี ที่สุดค่ะ อันนี้คือจุดกรองไข่แดงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็ใช้ผ้าขาวนะคะ ก็ปิด ก็ต้องรอให้น้ำตาลละลายแล้วก็ รอน้ำตาลละลาย ที่ อันนี้คือที่ไว้โรยนะคะ เราจะโรยไป ต่อไปก็ต้องสอน ใช่สอน สอน